อืมอืม
ยังสั่นเลย
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แล้วมันสีลื่นๆกว่านั้น
มากินข้าวนำกัน มาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อย
สวัสดี
วันเสาร์นี้เนาะ
น้องมะนาวว่าวัดคำชะโนดงามบ่ว่าซั้นก็เลยว่าบ่รู้บ่เคยไป แต่เห็นเอื้อยเพิ่นไปน่ะงามอยู่เดะว่าซั้น โอ้ย
ไม่เลือดไหม
<laughs> เนี่ย
อ่อนเลย
เดี๋ยว
โอ้ยผู้ใดไม่ได้กินไก่กันนี่ก็เป็นปัญหาของคนมากินแล้วเด้อ
โอ้อันนี้ ถ้าเป็นวุ้นเส้นเนี่ยเป็นตาแซ่บเนาะ
เอ้ยเอาวุ้นเส้นค่ะนะ
ไม่ อันนี้ของแกกินหมู ของมานะก็พลอยกินไก่ แต่พี่สมนะเราไปดู ไอ้สมไอ้สมบ้านเฮาน่ะเราไปดู
ใคร
อันนี้เหมือนเส้นเหมือนเหมือนเส้นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ลวกเลยเดะเหมือนเพิ่นเทน้ำร้อนไม่เหมือนเทน้ำร้อนลงไปเลยอะ
เอาเลยเอาลวก ลวกลวก
จากแล้วมันเป็นแข็งๆ
เส้นมันมันอืม เส้นพวกนี้เด้อตา
เหมือนเส้นร้านนั้นที่เขาว่ามันคือหนึบๆแท้นะ
เอาเลือดไว้แคท
มา เอาเลือดบ่ว่าซั่น อืม หมูนุ่มดีเนี่ย
อืมน้ำหมักหมูแล้วนะ
ยกอันนี้มาทำน้ำปรุง
ก๋วยเตี๋ยวเราไม่ค่อยได้ปรุงเลยปรุงอยู่บ่
อร่อยดีน้ำซุป
อืม
ไม่แต่เขาจะรสชาติยังไงเขาก็ใส่น้ำตาลไง กับพริก
มนุษย์น้ำตาล
มนุษย์น้ำตาล
เส้นเนี่ยน่าสุด
กินก๋วยเตี๋ยวนี่ปัน กินทันกินก๋วยเตี๋ยวนี่ปันเสื่อมโอ้แต่ว่าก็หวานแล้วเด้ เขามีน้ำโค้กขายบ่
ไม่รู้อะทักไปแล้วเบิ่ง
เอ้ยมีน้ำโค้กขายบ่เอ้ย ใส่บ่พริกมาดิ
ข้าวแล้วนะ
อือหือ เยอะไหม
เยอะ ลงมาเลย
นี่เนาะ
ลงมาอีกไม่ไม่
อะไร
ช้อนไข่
ช้อนเขา
เอาแล้วไป
ถ้าเขาจะไม่มีช้อนแต่ยังอยากกินเยอะมันสิแสบท้อง เขาว่าท่านกินปะสิมากินเล็งใส่บักพริก
เขากินเหรอเลยมาอยู่เฮียน เขากินกุ้งดองไปแล้วกุ้งดองแซ่บแซ่บค่ะ
กุ้งดองแซ่บแซ่บว่าเฮ็ด ตอนแรกนี่แหละ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
มาสิงอยู่เฮียนกูผมมาแล้ว
เจ้าของเฮือนมาอยู่บ่
เออมันนางนอนเล่นอยู่สิ มาสิว่าปรุงก็ได้แต่ปรุงคือเก่าซอสพริกอยู่บ่น่ะ
อืม
ศรีราชาปะ
ไม่เลย
ก๋วยเตี๋ยวสารคามมันต้องใส่ซอสพริก ไปหาเลยเด้อ
กันละหลักกันยังมาไกลตัวพริกเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวสารคามต้องใส่ซอสพริกเนาะ หม้องอื่นใส่บ่บ่รู้ บ้านเราก็มีแหละแค่บ่กี่ร้านเนาะ เว้าแล้วก็อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวคุณยายเนาะ
เนี่ย
บ่ได้กินเลยมื้อนั้น
ว่าจะไปแว่มื้อนั้นมันก็ค่ำแล้วเดะ
บ่คุณยายเขาเก็บเร็ว บ่ายสามเขาก็เก็บแล้วบ่ายสองบ่เหลือแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อขึ้นชื่อที่สุดในสกลนคร
อืม เรามักหยังมักพริกมักพริกจี่เลาคุณยายน่ะกับข้อเอ็นไก่ อืม น้ำปลาให้หน่อย
อะไรน้ำปลา
เทเลย หันกล้องดิ พออีก พอ
ฝากหน่อย
เลือดหาย
ฮะ
เลือดหาย
หายไปไหน
ไม่รู้ หายไปแล้ว สวยมันหัว เราลืมใส่มันไข่เขาป่ะ ตำไม่ยังตำปลาป่ะ
อืม อะไร ขโมย
โอ้ยแมงวันหลายละ
อืม จุ่มเป็นหยังคือบ่กินเลย
ไม่หวาน ไปเชื่อมนะ อืมมัน พริกเราเผ็ด
หึ
พริกเราไม่ค่อยเผ็ด
หยังเธอ
อืม
เอาเอาหลักเลือดเท่ากันละ
เนี่ย ก็มีค่ะ
อะไรดำๆวะ เธอแป๊บเดียวลอยลึบเลยอะ เอาอยู่บ่เลือด
ไม่กินบ่ได้ดอกมันบ่ดีจ้ะ เพราะว่าคนอ้วนน่ะเขาไม่กินเลือด เอาเลยแม่นคนก็รอไว้เลือดมันสิสูง
บ่
เลือดบวกเลือดมันบ่ดี
เอา อืม ก็ตัวเองไม่มีเลือด
อืม
มีแต่
กระดูก
กระดูก อืม ตามนั้น ตามนั้นแล้วพี่น้องความรู้ไหม
นี่หรอ กินอาจจะเป็นแก้ว
บ่แม่นวันก็ได้
มันหลาย
คุณรู้ไหมว่าการที่เราเจ็บคอเจ็บคอทอนซิลอ่ะเขาไม่ให้กินน้ำเย็นเขาไม่ให้กินน้ำอุ่นเลย
รู้
เขาให้กินน้ำเย็น
เออ เพราะว่าเคยเป็น
เขาว่าเขาบอก
เอ็นผู้พ่อปอเคยเป็นก่อน ย่าก็เลยบอกว่าให้กินไอติมกับน้ำเย็น
ใช่ต้องกินไอติม
กินอะไรที่มันเย็นๆลงไปเราจะ
แล้วมันจะหาย ต้องแยกให้ออกระหว่างเจ็บคอไข้หวัดกับเจ็บคอทอนซิล
อ่า
อืม
สำหรับพี่น้อง
แต่ว่าเจ็บ เจ็บคอเขาก็ให้กินน้ำเย็น
อ่าจะใส่คลิปนี้แค่จะขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวพากันโซ้ยก๋วยเตี๋ยวก่อน